สวัสดีครับมาต่อกันใน EP ที่ 2 นะครับ ก็ EP แรกเราไล่ลบแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่หมดนะครับ ก็เหลือส่วนของตัว body กีตาร์ ด้านข้างนี้นะครับ ว่าเราจะเอาแต่เฉพาะตัวคอนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ลบเพิ่มนะครับ ก็ไล่ลบไปเลยนะครับ ให้เหลือแต่ เฉพาะ ตัวคอตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว fingerboard กับ fret นะครับ ก็จะ ไล่ลบไปเลยนะครับ เอาแต่เฉพาะไม้คอนะครับ ก็กด delete ที่คีย์บอร์ดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะ เลื่อนมันออกมานะครับ ให้มันเป็นแนวนอนนะครับ เดี๋ยวอาจจะครอบ แล้วก็กรุ๊ปมันก่อนก็ได้นะครับ พี่ป้องกัน การเส้นมันขยับนะครับ หลังจากนั้นหมุนนะครับ หมุน 90 องศานะครับ ทำยังไงดีครับพี่ ตัวไม้นี่มันต้อง สมมุติตัวนี้มันจะเป็นระนาบโต๊ะใช่ไหมครับ โต๊ะงานเรา ตัวกีตาร์ตัวคอมันเนี่ย มันงัดมันเงยขึ้นนะครับ เราต้องการให้ตัวคอเนี่ยมันราบกับโต๊ะเพื่อจะให้เครื่องเนี่ยวิ่งกัดได้พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง หมุนมันนะครับ หมุนก็สามารถหมุนได้หลายวิธีนะครับ ก็คลิกที่รูป นะครับ มาที่ตัวหัวมุมนะครับ แล้วก็หมุน หมุน โดยใช้สายตา กะเอานะครับ ก็อาจจะได้นะครับพี่ๆ แต่อาจจะ ไม่แม่นเท่าไหร่นะครับ อันนี้วิธีหนึ่งโดยใช้สายตานะครับ วิธี2นะครับ ก็เดี๋ยว ขยับมันมาชนเส้นนะครับ อยากรู้ว่า ตัวคอเราเนี่ยมันเอียงขึ้นมากี่องศานะครับ เพื่อที่เราจะได้สั่งมัน หมุนกลับไปนะครับ วิธีการเทคนิคนะครับก็คือมาที่เส้น draw line นะครับ หรือว่าตัวนี้นะครับ ที่เราเขียนประจำนี่นะครับ draw line หรือ polyline นะครับ ก็คลิกที่เส้นนะครับ มาจุดจุดหนึ่งนะครับ ให้พี่ๆสังเกตเห็นมันจะมี ตัวอักษรอยู่ 2 ตัวก็คือ L L ย่อมาจาก length นะครับ 190 150 200 ก็คือความยาวนั่นเองนะครับ ส่วน A ก็ย่อมาจาก angle นะครับ คือองศานะครับ เส้นนี้ยาว 200 มุม 90 องศาจากมุม 75 องศาจากระนาบนะครับ อันนี้เส้นนี้ก็คือ L 150 A 45 เส้นนี้ยาว 150 มิล ทำมุมจากระนาบ 45 องศานะครับ ก็จะได้รู้ค่า 2 ตัวนี้ L คืออะไร A คืออะไรนะครับ ทีนี้องศามันจะมากสุดที่ 90 องศานะครับ โดยตรงนี้เริ่มจาก 0 ขึ้นมา 10 เราก็ไล่ไป 15 30 45 ตั้งฉากก็คือ 90 องศาเส้นนี้นะครับ หลังจาก 90 องศามันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เหลือ 75 60 45 อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่าองศา คอเราเนี่ยเท่าไหร่เราก็ กลับมาคลิกที่เส้นนี้นะครับ แสดงว่าองศาเนี้ยมัน A มันเท่าไหร่นะครับพี่ 3.4 องศาใช่ไหมครับ เราก็จดค่านี้ไว้นะครับ เพื่อจะไปทำการหมุน มาที่ 3.4 องศานะครับ เส้นแนวคอนี้นะครับ 3.4 องศานะครับ แล้วก็ออกจากคำสั่งนี้ไปนะครับ เราจะใช้คำสั่ง ตัวนี้นะครับ rotate นะครับ ก็คลิกเลือกวัตถุ คลิกเลือกคำสั่ง ทีนี้มันก็จะเจอ เขาเรียกว่า pivot point ก็คือจุดหมุนนะครับ ถ้าพี่ๆคลิกที่ use coordinate ก็คือจุดหมุนที่ตำแหน่ง x เท่าไหร่ y เท่าไหร่นะครับ ดูได้จากตรงนี้นะครับ ตัวด้านล่างขวานี้นะครับ จะบอกตำแหน่ง x y อยู่นะครับ อยากให้ ตำแหน่งไหน แต่ถ้าง่ายก็คือคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ กลางชิ้นงานนะครับ ซ้ายบนของชิ้นงาน ขวาบนของชิ้นงาน ซ้ายล่างของชิ้นงาน ขวาล่างของชิ้นงาน หรือจะใช้มือขยับเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะให้ขวาล่างนะครับ ให้จุดหมุนอยู่ที่ขวาล่างก็คือตรงนี้นะครับ ซูมเข้าไปดูมันอาจจะ ขวาล่างของมันคือตรงนี้นะครับ แต่ผมอยากให้มันจุดหมุนอยู่ตรงนี้ ผมก็เลื่อนมันมานะครับ ให้มันอยู่มุมนี้เลยนะครับ ก็ต้องสังเกตนิดนึงนะครับ หลังจากนั้น absolute คือบวกจาก 90 นะครับ relative ก็คือบวกจากมุมต่อไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าคลิกเลือกแล้วกดมันก็จะเห็นความแตกต่างนะครับ ผมก็จะเอา relative นะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่นะครับพี่ 3.4 ไหม 3.4 apply นะครับ ตัวกีตาร์เราก็จะได้ระนาบแบบแม่นยำนะครับ เพราะเราวัดองศามาแล้วนะครับ เป๊ะๆ อันนี้วิธีที่ 2 ใช่ไหมครับ วิธีที่ 1 ก็คือใช้สายตาดูหมุนเอา วิธีที่ 2 ก็คือใช้เทคนิคการใช้เส้นเพื่อการวัดนะครับ เดี๋ยวผม Ctrl Z กลับนะครับ วิธีที่ 3 ก็คือวัดองศานะครับ มาที่คำสั่งนี้นะครับ Dimension นะครับ เราจะมาวัดมุมอย่างนี้นะครับ Angle Dimension นะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ คลิกที่จุดนี้นะครับ แล้วก็ลากมาตามเส้นไม้คอกีตาร์เรานะครับ ลากลงมานะครับ จนชนเส้นระนาบนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ มันอ่านได้ 86.6 องศาใช่ไหมครับ อย่างที่บอกตอนแรกนะครับ องศาสูงสุดจะอยู่ที่ 90 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะกดเครื่องคิดเลขนะครับ 90 ลบ 86.6 มันก็จะได้เลข 3.4 เหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่เราไปกรอกในค่าการหมุนของฟังก์ชัน rotate นะครับ ก็จะหาได้ 3 แบบเลยนะครับ วิธีการหมุนกีตาร์หมุนวัตถุนะครับ ให้ได้ในแนวแกนนะครับ ก็ง่ายสุดก็คือใช้เส้นจับเอานะครับ ง่ายสุดอย่างนี้ 3.4 หรือจะวัดมุมเอาก็ได้นะครับ ก็มีค่าเท่ากันนะครับ สรุปเอียงเท่าไหร่นะครับ จุดหมุนอยู่นี่ โอเค 3.4 Apply ทีนี้เราก็จะได้คอกีตาร์ที่ขนานกับพื้นโต๊ะงานเราแล้วนะครับ จะได้ทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะ Copy งานตัวนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวคุบมันก่อนก็ได้นะครับ ป้องกัน เส้นมันขยับโดยไม่ตั้งใจนะครับ ก็ Ctrl ค้าง ออกมานะครับ แล้วก็ ทำยังไงต่อหมุนมันนะครับ ให้มันมาอยู่แนวนอนนะครับ ก็ใส่มุมไป 90 องศานะครับ Enter นะครับ แล้วก็ขยับมัน จุดสูงสุดมันอยู่แนวนี้ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเลื่อนขึ้นไปหน่อย Ungroup เพื่อนๆก็ มือใหม่ก็ลอง ทำตามค่อยๆทำตาม ทีละขั้นตอนแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ โอเคจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้นะครับ จุดคอกีตาร์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยววาดเส้น Copy มาอีกเส้นหนึ่งนะครับ เอาไว้เขียนช่วงหน้าตัดมันนะครับ อันนี้ด้านบนด้านข้างนะครับ และเส้นนี้ก็แถวนี้จะเป็นเส้นหน้าตัดนะครับ ไว้ขึ้นตัวโมเดลนะครับ ก็เดี๋ยวผมเซฟอีกสักทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับพี่ๆเราจะ ทำตัวไหนก่อนดี อ๋อเดี๋ยวจะ อันนี้งาน ลำบากนิดนึงนะครับพี่ๆเราจะมาไล่เช็ค เส้นดูนะครับว่ามันจอยกันหรือยังนะครับอย่างตัวนี้สีดำๆคือโหนดทั้งนั้นเลยนะครับพี่ๆเราต้องทำให้มันเป็นเวกเตอร์ปิดก็คือไม่เห็นจุดดำๆนี้นะครับไล่จอยไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวสำหรับ EP นี้ก็จะไล่จอยตรงนี้ให้มันเสร็จเลยนะครับ ข้อเสียของ โปรแกรม Aspire ข้อด้อยแล้วกันนะครับคือมันจอยได้ทีละเส้นต่อเส้นนะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้ เดี๋ยวผมจะ ungroup ก่อนนะครับ1เส้น2เส้นถึงจะจอยกันได้นะครับจอยก็ตรงนี้นะครับ แต่บางโปรแกรมลากครอบกดจอยทีเดียวจบเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ มันไม่จอยให้ มันต้องเป็นเส้นต่อเส้นนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็ ต้องไล่จอยไปนะครับ ไล่จอยยิ่งงานไฟล์มาละเอียดอย่างนี้ จอยกันเป็นชั่วโมงเลยนะครับ แต่ว่าก็ วาดใหม่ก็ได้นะครับ วาดทับตาม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาเส้นเดิมคราวนี้นะครับ จะได้ ง่ายดีนะครับ ก็จอยไปเรื่อยๆนะครับ จอย คลิกเพิ่มไปทีละเส้นทีละเส้นจอย จอยไปนะครับ อย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆ ก็ฝาก การบ้านตรงนี้นะครับ พี่ๆจอยให้หมด พอคลิกแล้วไม่ ให้ขึ้นโหนดดำๆเลยนะครับ พอคลิกที่ชิ้นงานโหนดดำๆนี้ให้หายไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใน EP หน้านะครับ EP ที่ 3 นะครับ ยังไงพี่ๆฝากคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ว่าอยากให้ปรับปรุงตรงไหนนะครับ หรือว่าตรงไหนยังไม่เข้าใจ ก็สำหรับ EP นี้ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ